เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เพราะว่าต้องมีการเซ็นชื่อยืนยันตัวตน นะครับผม น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี ประเพณีแห่พระสรงน้ำวันสงกรานต์ ลูกหลานรักสงบ พร้อมครบแหล่งลำห้วย มากด้วยหอยปูปลาพร้อมพัฒนาทุกเมื่อ เป็นแหล่งเนื้อนาบุญ คำจุนพระพุทธศาสนาสวัสดีพี่น้องครับ ขอเปิดประชุมเป็นทางการเลยนะครับพี่น้อง ญาติพี่น้องโบราณคนกับย่างไปกินข้าวแรงนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทางเกษตรอำเภอ เพิ่นกับพี่แบบ ประกาศเกษตรกรผู้ลงทะเบียนของหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาประชาคม เพื่อให้ยืนยันตัวตนนะครับความถูกต้อง ตัวนี้นะครับขั้นตอนสุดท้าย พี่น้องนี่กันเกษตรกรท่านใดนะครับ ของผู้เป็นเท็จนี่ มีโทษจำคุกหรือปรับผู้ได้คนว่า นะครับเนาะ ท่านเอาตามความเป็นจริง คณะกรรมการก็เห็นตามความเป็นจริงเด้อ จับ จี พี เอส ทางระบบทางอากาศ อ่ากับมัน ขาดในเจ้าน้อยก็เติมให้อยู่ แต่ว่าเอาหลายบ่ได้นะพี่น้องเนาะ กรรมการดีก็เห็นใจพี่น้องอยู่บางคน ปีกายนะครับเคยได้สิบไร่ประมาณ ปีนี้อาจจะได้แปดไร่ เก้าไร่ก็ได้นะครับเนาะ มีป่ามีดง หาออกนะครับเราจะตามความเป็นจริง พี่น้องเขาเมื่อใดก็เป็นมติ นะครับมติให้พี่น้องเรียบร้อย พี่น้องก็พอใจ เอาตามแบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับ เนาะ ท่านผู้ใด ว่าพวกข้าก็ยังข้านเบิ่งนะครับเนาะ ในส่วนสีอานและน้ำ ลายที่พี่น้องหนาเติบ นี่นะนะครับเพิ่มผลนะเพื่อสิแล้วสามทุ่มพอแล้วไปนี่ นะครับผมตัวนี้นะครับที่ยกยอดไปให้ผู้ซอย เพื่อนได้อ่านนะครับมันหลาย อ่านพอทนนะครับเนาะ เอาไป
อ่ะขอบคุณท่านท่านพยาบาลนะครับที่เพิ่นโอนมาให้เพิ่นว่า อันผมก็อยากเว่าเรื่องง่ายๆอยู่ได้บ่ อย่างมันเดิมเนาะ คือถ้าสมมติว่า ตอนนี้บ่อ่านโอ้มันสิบ่ได้ยินประชาคมเนาะ ถ้าผมสิเฮ็ดแบบว่าถ้าคนใดมาตรวจสอบแล้วบ่เป็นจริง ก็บ่เซ็นชื่อนะ แล้วก็สิบ่เป็นการประชาคมให้พี่น้องรู้นำ นะครับก็คงจะเป็นตามนั้น <laughs> ตามพยาบาลว่าคือเก่า นะครับผมจะอ่านจากลำดับที่หนึ่งได้เด้อนะครับการละยานะครับรถสะโพกนะครับ สิบไร่นะครับแปลงที่สองเก้าไร่ นะครับเป็นเขาเจ้ามะลิเก้าไร่นะครับทั้งสองแปลงได้เด้อนะครับแม่พ่อแม่ก็จะมาบอกนะครับ แล้วก็ที่ เขาดอกมะลิอีกสามไร่ แล้วก็มีเขาดอกมะลิอีกสามไร่นะครับนี่คือ ตามที่ลงทะเบียนไว้นะครับมีสามแปลงของคุณแม่คำนั่งแกนทุนนี่คงจะเป็นของอำเภอเนาะยี่สิบไร่ แปลงแรกยี่สิบแปลงที่สองแปดไร่ แม่ข้ามพ่องลูกสีแก้วนะครับแปลงแรกสามไร่แปลงที่สองกับสามไร่ที่กัน พอพระพ่อจันทมามีสองแปลงนะครับแปลงแรกหกไร่แปลงที่สองแปดไร่อันนี้ผมจะเอาแต่พูดพื้นที่ปลูกจริงเด้อพี่น้องเด้อพื้นที่ปลูกจริงนะครับ แล้วก็นั่ง สาวข้ามโน่นดีล้วนนะครับแปดไร่นะครับ คำแพงเป็นผ้าหนู สิบห้าไร่ คำแพงวันท่ามีสามแปลง แปลงหนึ่งหกไร่แปลงหนึ่งสามไร่ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งหนึ่งไร่สามงาน จากทุ่งสีชัยนะครับไม่อยู่ หนึ่งแปลงหาไร่ จันเพ่งรถตุ้งหาไร่จันท่ายธนามสี่ไร่ แปลงที่สองกับสี่ไร่นะครับจำปาศรีวสุดมีสองแปลงนะครับหกไร่กับเก้าไร่ นายจำปีจันดีนะครับมีแปลงเดียวหกไร่ ปฏิบัติโมเอิญโบอ่านของน้องโบอ่านอยู่โมจิดา มันติดตามตัวอักษรครับท่านผู้ที่ส่วนนะครับมีแปลงหนึ่งสามไร่แปลงหนึ่งแล้วก็สี่ไร่ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งหาไร่นะครับมีสามแปลงของคุณยอดใจประทับเพศนะครับสิบสี่ไร่หนึ่งแปลง ดวงจันทร์ศรีกา มีสองแปลงนะครับแปลงหนึ่งเก้าไร่ แปลง ที่สองสิบสามไร่ แล้วก็ดวงจันทร์แสงสี นะครับหาไร่สองงาน นางสาวดวงจันทร์แสงสีหาไร่สองงานนางดาราปัจฉิมมาสามไร่ พอดาวจันดีสองแปลงแปลงหนึ่งหาแปลงหนึ่งเจ็ด นายทวินแสงผล อันนี้ของหมู่สิบเก้านะครับสิบไร่นายถาวรปัญญาทองเก้าไร่ นายธีรพัฒน์ธีร ธีรธีรกุลนะครับมีสองแปลงแปลงหนึ่งหาไร่แปลงหนึ่งสิบสองไร่แม่ทองกลมกำแพงทองเจ็ดไร่ พ่อทองคำสามารถจักนะครับสิบไร่แม่ทองพูดสารบุญมีสองแปลงแปลงหนึ่งสี่ไร่ แต่ก็อีกแปลงหนึ่งกับสี่ไร่นะครับพ่อทองสีหงคำ มีอยู่สองแปลงนะครับแปลงหนึ่งหาไร่แปลงหนึ่งสิบเอ็ดเออแปลงหนึ่งหกไร่ แล้วก็แม่ท้องสูงคุณรา มีแปลงหนึ่งแปดไร่ท้องศูนย์ขันเงินสิบห้าไร่แม่ท้องเหลืองเขียวชอุ่มสิบไร่ แม่ท้องแดงผาสุกห้าไร่แล้วก็เก้าหกไร่ แม่ทัศนีหงค่ำ สี่ไร่ นางสาวนงนาคท่าลี่ลาดบนบานเฮาเนาะ บ่เคยเห็นมีบ่ โอ้ อันนี้มีสามไร่กับหนึ่งไร่ แล้วก็นางนวลจันทร์มันท่ามีสองแปลงแปลงหนึ่งห้าไร่แปลงหนึ่งหกไร่ นางสาวนันทิดาปัญญาทอง สามไร่สองงาน นางนารีมุนสามีสองแปลงแปลงหนึ่งสิบไร่แปลงหนึ่งหกไร่นายนิคมศรีกา มีหนึ่งแปลงสี่ไร่นายนเรศเดชหารมีอยู่สองแปลง นะครับแปลงหนึ่งสิบสี่ไร่แปลงหนึ่งสิบไร่ แม่น้อยจันดีนะครับมีอยู่เจ็ดไร่ แม่บัวรี่ขำพุ่มหกไร่สองงานพ่อบัวสายสุวรรณผามีสองแปลงแปลงหนึ่งสิบสองไร่ แปลงหนึ่งหกไร่แม่บัวแถวมีสองแปลง แปลงละสิบไร่ นายบุญชูหกบุญนะครับสี่ไร่ แล้วก็นายบุญชูจันทมาศมีสองแปลง หกไร่กับเจ็ดไร่ นายบุญธรรมจันดีนะครับมีหนึ่งแปลงหกไร่ นายบุญธรรมมีชัยมีหนึ่งแปลงหกไร่ แม่บุญยื่นบุญฟองมีอยู่ สี่แปลงนะครับ แปลงแรกหาไร่แปลงสอง หกไร่แปลงสามสามไร่ แปลงที่สี่หกไร่ พื้นที่กี่สิบสี่ไร่นะครับเจ้าภูเขาหกไร่
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรเนี่ยนะ
<laughs> บอกให้ฟังสิดอก ปฏิบัติบอก
เนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
อ่ะแม่บุญเรื่องจันทร์สุวรรณนะครับ
จ้า อินถาโอ้อินถาบ่เนี่ย
หกไร่ หนึ่งแปลงแปลงที่สองมีอยู่ห้าไร่
อินถาเออเข้าใจอินถาอินถาเข้าใจ
นายบุญเลิศบารมีมีพื้นที่แปดไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวาปลูกข้าวเหนียวเจ็ดไร่ แปลงที่สองพื้นที่สี่ไร่หนึ่งงานแปดสิบเจ็ดปลูกข้าวเจ้าสี่ไร่ นายประธานรสปุงสิบเอ็ดไร่ นายประเสริฐราชาเทพสามไร่นายปีชาสุวรรณภามีสองแปลงแปลงหนึ่งหกไร่แปลงหนึ่งเก้าไร่ แม่ป้อมชื่นบาน หนองเรือนะครับเจ็ดไร่ นางพนมมีชัยมีสองแปลง
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะครับ
อ่านว่าอะไร
สิบเอ็ดกับสี่ แล้วก็พ่อป้อมจันดีมีหกไร่สามงาน
นี่
นางสาวพัฒนาบุรา
นายยัง
นาจาบอกนายอย่างนาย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 
ชีวะมีอยู่สองแปลง นะครับแปลงหนึ่งสิบไร่แปลงหนึ่งหกไร่
นี่ข้างๆนี่ นายยัง
แม่พิจารณาพิพาหนูสองแปลงแปลงหนึ่งเจ็ดไร่แปลงหนึ่ง
นายอย่างนี้
หกไร่
นายเฮืองเฮือง
นางสาวพิ
โอ้ยอยู่ไกลโพด
ราภาสามารถหกไร่สองงานหนึ่งแปลงอีกแปลงหนึ่งหกไร่
อ่านบอกเลยบ่
นาง
นาย
สาวมนุมาเหียนสองไร่
เอ่อ นายนาย นายเสี่ยงบ่
หนึ่งแปลงแปลงที่สองหาไร่
นายเชิดนายเชิด
นางมาริวันขันเงิน
นี่นะนี่นะ
หนึ่งแปลงสามไร่ นายวิชัยกำเนิดสองแปลงแปลงละหาไร่
ที่มัน
โอ้ผู้ใดเขียน
นายมีวันเสด็จขึ้นตา
เอาไปก็ได้ ปฏิอ่านอ่านเอาอันนี้
แปดไร่
ข้าวเดียว
นายยงยุทธอาแก้วสองแปลง
เออ
แปลงหนึ่งหาไร่แปลงหนึ่งหกไร่
ไปได้บ่
นางรัศมีรถ
ถือ
นี่นะตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้
พุ่งสองไร่
ถือเบิดบอกคือบ่ปาก
นาง
ถืออยู่บ่
นายอินผาด้วยนี่
โอเค
อันถือซื้อเรียกของกับก็ถือยกคู่เด้อ
นายอินผาด้วยจะพุ่งตัวนี้ ตัวนี้
คุณก็จะเป็นน้ำดอก
เอาละ
อันนี้นายนาย
ถ้าเป็นความจริงทักท้วงเลย
นางสาวรัตนพรเวรุวรรณพร
นายเชิด
หาไรนางรัตดาอุปสารหาไร
นายเชิดนี่อย่างไร
นางละอองดาวสีนอแปดไร
นายเชิด
พอไล่เรือปุ่มมีสองแปลง
นายเชิด
แปลงแรกสิบไรแปลงสองยี่สิบไร
ไอ้ก็นั่นแหละ
เลือดมาเป็น
แม่ลำดวนปัญญาทอง
ผมบ่จักแล้ว
มีหนึ่งแปลงหกไรสามงาน
หน่อย
นางสาวลำพงนุ่มงาม
ว่าถามบ้านเลขที่เขาเจ้ากันนะ ถามบ้านเลขที่เขาเจ้า
มีสองแปลงแปลงละสี่ไร
นายเลียง
แม่ลำพูนอักบุตร
อ้างผู้ใด
หาไร
นายนายนายเลียง
นายลำพูนมีชัยหาไร
นายเลียง
นายลำพูนเจ้าพ่วงสองแปลง
นี่ผู้ใดนะนายเรียก
แปลงหนึ่งหาไรแปลงที่สองสี่ไร
เลียงเสียง
นางลำไยคัตพันธ์ หาไรสองงานนางสาวรุ่นนี้สุวรรณเพชรเจ็ดไร
คำว่านายด้วยนี่พอนาย
นางวันนี้ไตรศรีมา มีสามแปลงแปลงแรกเก้าไรแปลงที่สองสองไร
โอ้ย จักสิไปถาม
เดี๋ยวรู้
แปลงที่สามสิบสองไร
แปลว่าไหนเนี่ย ว่าตัวนี้เขาจะส่งออกมือเนี่ย
นางวารีราพยุงวงศ์มีสองแปลง
คำว่าเลี้ยง
อ่าอ่าอ่า
แปลงแรกเก้าไรแปลงที่สองหาไร
นาย นายเลี้ยงมีบ่
นางวันเพ็ญเวรุวานาพร
บ้านเลขที่สิบเก้าแล้วหาหมู่เจ้าอยู่
หาไรนางวารุณีบุญเสรี
หมู่สามบ่
โอ้หมู่สามหมู่สิบเก้าหมู่สิบเก้า
มีสองแปลงแปลงหนึ่งหาไร
หมู่สิบเก้าบ้านเลขที่หกสิบสอง
นะครับแปลงที่สองสิบไร นางวาสนามีชัยหาไร
สิบเก้า หมู่สิบเก้า
นายวิชัยขุนนครสี่ไรพอวิเชียรไตรศรีมาหกไรนางวิไลสุภชาติ
หมู่สิบเก้าแล้วครับ
เจ็ดไร นางสาวสิริพรคันธพันธ์
นายเยี่ยม
มีอยู่สองแปลง
แม่นบ่ครับ
นะครับแปลงหนึ่งสองไร
นายเยี่ยมครับ
แปลงที่สอง
นายเยี่ยมนายเยี่ยม
สิบสองไร
เนาะ
นายชรันสุนตาสิบแปดไรนางสมจิตศรีนอ
หมู่สิบเก้า มีอยู่บ่ เบิ่งบ้านเลขที่
ยี่สิบไรนายสมจิตเหมือนเหลา สิบเอ็ดไร
แม่นบ่
นางสมจิตนักปลูกสองไร
พ่อเยี่ยม แม่นบ่ หมู่สิบเก้าเด้อ
แปลงแรกแปลงที่สองสี่ไร
ไม่ไปมันก็
นางสมบัติปุณกร
ไปตัดทาง
มีอยู่สองแปลงแปลงแรกหาไรแปลงที่สองสิบสามไร
ไปเขียน ได้แล้วเนาะ
นางสมบูรณ์เผาเพ่ง มีสองแปลงนะครับแปลงแรกหกไรแปลงที่สองสิบสองไร นางสมบูรณ์งามแสลมนะครับสิบหกไร นางสมัยคันธพันธ์ มีสองแปลงนะครับแปลงละ แปลงหนึ่งสี่ไรแปลงที่สองเจ็ดไร ผมมีแปลงเดียวสมัยคันธพันธ์ขออนุญาตมีแปลงเดียวนะครับสี่ไรต่อมาสมัยศรีกาเจ็ดไร แล้วก็นายสมานกาลิบแปดไร นายสมเกียรติอินทนาม มีสองแปลงนะครับ แปลงแรกสามไร่สองงานแปลงที่สองหาไร่แม่สวัสดิ์จันทมาศหนึ่งแปลงเจ็ดไร่ นางสัญญากองสีสองแปลงแปลงแรกสิบสามไร่แปลงที่สองสิบไร่พอสายหงคำ มีหนึ่งแปลง เจ็ดไร่ นางสายันปัญญาทอง มีสองแปลง มีสามแปลงนะครับแปลงหนึ่งหาไร่แปลงที่สองสองไร่แปลงที่สามสามไร่ นายสำรวยชัยเนตรมีสองแปลง แปลงแรกสี่ไร่แปลงที่สองหาไร่ อันนี้เป็นแปลงข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าบ่แม่นแบบอย่างหน้า ที่เขาลงสองแปลงนะครับนายสำราญปัญญาทอง แปลงแรกสามไร่แปลงที่สองสี่ไร่นายสำลีเดชเสนสิบเอ็ดไร่หนึ่งงานนางสำเนียงเขียวชอุ่มเจ็ดไร่หนึ่งงานนายสุบินอ่อนวันนา มีสองแปลง แปลงแรกเจ็ดไร่แปลงที่สองแปดไร่ นายสุพรรณแสงสีมีสองแปลง แปลงแรกสิบไร่แปลงที่สองหกไร่นางสาวสุพรรณิกาชื่นตา หาไร่นายนางสาวสุพิษชัยนิต เก้าไร่สองงาน นางสุมารีจันทมาศเจ็ดไร่ นายสุริยะสิริตระกูลชัยนะครับสิบไร่ นาย สุวรรณานางสุวรรณาสุวรรณหา สิบหกไร่ พอสวิตพรประสิทธิ์เก้าไร่สองงาน นางสาวสุเพียรลุพุ่งหกไร่ แม่สุนขันเงินมีสองแปลงแปลงแรกสิบไร่แปลงที่สองกับสิบไร่ หนูจันจันดี แปดไร่ นายดูแดงสัพพทรัพย์มีสองแปลงแปลงแรกหกไร่แปลงที่สองหาไร่แม่มาขับคุณรสพุ่ง มีสองแปลงแปลงแรกหกไร่แปลงที่สองสิบสามไร่ นายเกียงศรีกา มีหนึ่งแปลงสี่ไร่ นายเจริญกันกบุตรสองไร่นางสาวเตียงจันดีแปดไร่ นางเตือนรถพุ่งนะครับมีสองแปลงแปลงแรกหาไร่แปลงที่สองหาไร่นางเตือนใจแสนพันมีอยู่สามแปลง แปลงแรกเก้าไร่แปลงที่สองหาไร่แปลงที่สามเก้าไร่ แม่เพียงชื่นตา มีสองแปลงนะครับแปลงหนึ่งสี่ไร่แปลงหนึ่งสามไร่ นายเรียกพุ่มตีนะครับมีหนึ่งแปลงแปดไร่นายเฮียงคำแพงร่องมีสองแปลงนะครับแปลงละหาไร่ รวมเป็นสิบไร่ นางสาวแก้วการเกศสาคู่ มีสองแปลงนะครับแปลงแรกสิบสองไร่แปลงที่สองสิบแปลงที่สองสี่ไร่ นายแสงวงศาทิตนะครับมีหนึ่งแปลงหาไร่แล้วก็พระแสงสินตามีสิบไร่นางสาวโสภาวงศาทิต มี โสภาวงศาทิตสามไร่หนึ่งงาน นางโสภารัตยามีสองแปลง แปลงหนึ่งสองไร่สามงาน นะครับแปลงที่สองกับสองไร่สามงาน นางไพบูลย์พิมพาหนู นะครับหกไร่ นายสวัยบัวรุ่นมีอยู่สองแปลงแปลงละสี่ไร่รวมเป็นแปดไร่
เป็นตัว
ครับนี่คือไร่ซื้อทั้งหมดนะครับที่ขึ้นทะเบียนไป
แม่นี่เนาะตัวนี้เนาะเนาะ
นะครับมีผู้ใดตกหล่นบ่นั่งอยู่นี่
บ่แม่นเด้
ก็เบิ่งวันที่ตัว
บ่แม่นบ่แม่นพี่มันอยู่พี่
ก็เบิ่งวันที่ตัว
พี่อยู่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 พี่
อันมันเคยอยู่หมู่สิบเก้าอยู่บ่
ลงวันที่ตัว
เออแม่นอยู่พี่อยู่พี่
เออเดี๋ยวจะเคลียร์
เอออยู่พี่
เดี๋ยวจะเคลียร์กันอันคือจะถือต้องหมดทุกคนอยู่นะแม่เนาะ อันก็ถือต้องก็ยกมือนะครับเด้อเพื่อเป็นการประชาคมเฮา หัวหน้าถ่ายรูปอยู่บ่ เอาหัวหน้าไว้จะสามครับ
ให้ยกมือแน่พี่น้องเห็นดีว่าบาน ถ้าถูกต้องยกมือนะครับเด้อ โอเคครับขอบคุณครับ เห็นดีด้วยเนาะ บ่มีผู้คัดค้านบ่ครับ เออบ่มีก็ผ่านเนาะ
เขียนได้นั่งอยู่บ่
เออตกลงแก้ไขเอา
เออได้ ในสำราญ
บ่ยากครับผม
อ่าบ่พยายามพี่น้องผู้ใดตกหล่นก็สามารถขึ้นไม่ได้เด้อบ่พยายามนะครับเพราะว่ากำหนดการขึ้นทะเบียนของวันที่สามสิบเอ็ดตุลา สามสิบเอ็ดตุลาคม เพิ่นจังสิมากำหนด นะครับผู้ใดตกหล่นก็บ่เป็นหยังถ้าพี่น้องเข้าใจดีแล้วนะครับ
เขียนซื้อเขียนงามๆเนี่ยบ้านเลขที่พร้อมเนี่ย
เราเสียมาเซ็นซื้อในแบบบันทึก
ตัวตัวซ่องได้
บ้านเลขที่ดิ
บ้านเลขที่
นะครับผมจะแยกออกเป็นสามชุดนะครับ
โง่นี่บ่
อัน
หมู่สิบเก้า
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้รู้ว่าผู้ใดสิได้ก่อนได้หลัง นะครับต้องอ่านตามรายชื่อเนาะ แต่ละชุดต่อไปเลยเดี๋ยวผมแบ่งกันด้วยครับเดี๋ยว
ตาเห็นบ่ดีอยู่บ่ได้ เขียนแต่ชื่ออะไรตัวนี้เนาะเบิ่งเด้อครบครบถ้วนบ่
เขียนหนังสือเขียนงามๆยังหน่อยเพราะว่าถ้าจะดีแล้วจะ
โอ้ยมันก็จังได๋ล่ะมันสายตาบ่ดีปานใด
พยายามเขียนงามๆเนี่ย
เออจังได๋แล้ว
เออเออเอาไปไปบัด
อ่านออกอยู่ดอกเนาะ
เออเออไปไปไปนั่งเด้อบัดเด้อ
ครับผมครับผม
คือว่าจากกอไก่ทอดปอปลา มาหาผม แล้วก็หมวดพ่อผ้าน หมวดพ่อผ้านฮอดสอเสือ นะครับสุดท้ายคือหนูแดงสัมปสัตว์ได้เล่มนี้นะครับ หมวดพ่อผ้านฮอดสอเสือมาหาพญลุยเด้อ
เอิ้นเอิ้นเอาทีละคนไปหยัง หนึ่งสองสามไปเพื่อบ่วุ่นกัน ต่างคนต่างเอิ้น
ต่างคนต่างอื่นก็ได้พยาบาลว่า โอเค การระยะรัฐพงศ์คิวแรก
ผู้ใดคิวแรก
ก็จะต้น
ไปยังพูดมาพี่
แม่พนมมีชัยครับ
บ้าน ที่แล้วผู้ใด
แม่พนมมีชัย
วุ่นมันแต่ต้นฉบับแม่
เอาเดี๋ยวผมเพียงหมดฟังอ่านชื่อแต่ละคนนะครับที่เพียงกันอ่านเด้อแต่ละแถว แถวแรกเราจะมาแล้ว พนมมีชัย
เอ่อแม่มัดคำคม แล้วแม่มัดคำคมสองแปดก็ทั้งพี่นางสาวมิกปัญญาทอง สาวสลาขันเงินมาทั้งปีเด้อ เอา
เอาไปหมดไปไหนบัตรก็จะเห็น
อาจารย์บอกเมื่อนี่เขาจะมาหรอ
เอาไปตามไปมาแม่
เอาหล่อญาติไปตากัน
เอาเนี่ยก็ตายอยู่ แม่ก็ต้องบ่ได้มา
อ่าคามิกากมลวิภาคกุลข้ามลมีลามาหาผมนะครับ พระนิกา แล้วก็คำมนวิรัต
แม่มัดคำคมก็ยินทั้งทึ่ง
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่นี่ไล่มือชื่ออะไรจ๊ะ เอาเลยไม่มาครับผมนี่ นี่ ทำไมน้ำของใจเส้นเด้อ
พนมมีชัยครับ หอมจันดี พัฒนามูลศิวะ
เอาก็แถวนี้ดิ
แม่มัดคำคมอ่านเบิ่งนี่ซื้อ
นี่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 เขาติ๊กไว้ให้แล้วนี่ เจ้าหน้าที่ มันครับผม ตายเนาะ ของวันท่าวันท่าอยู่หัน ไอ้สองแถวนี่ครับผมมานี่ อ่านมากันนะอ่านมาก่อน
ข้าวบุญมีรักเส้นสองเทียให้แน่
เดี๋ยวก็จะเอิ้นให้บัตรเขาจะเอิ้นให้บัตร
ผู้ใดมาเส้นเบิ้งเจ้าของนะครับว่าผู้ใดไม่จะแปลงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางเทียผมก็เริ่มบอกเนาะ
มีปัญญาทอง มีปัญญาทอง
นี่พวกเราบอกผู้ใดนี่
ไอ้แล้วล่ะครับแล้วล่ะครับมีปัญญาทองสองนี่ได้จ้ะนี่ได้จ้ะ อ่าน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 หัวขวดน้ำในเด้อ
อันติ๊ก ข้ามอีกนะ สามแปด
จ้าเราจะใส่เขียงมันน้ำไม่มาเด้อบัดเด้อ
นี่ได้ไหมบ่ได้ไปใส่เด้
เออได้ได้ได้ อ่าเดี๋ยวที่สองนะจ๊ะ
ต่อด้วย คำนั่งจันทร์พุทธมมาหลวงพ่ออำเภอเนาะ ถามมามาหลวงเด้อคำพ่อวงศรีแก้ว คำพ่อจันทมาศ คำนางแก่นพุทธคำพองวงศรีแก้ว
อรุณสลา
คำพร
เออลูกเอา
จันทมาศครับสามท่าน
พ่อไม่เปิดก็มี
พัฒนามูลชีวะมาบ่
โอ้โหจังแจ้งลง
พิจารณาพิมพาหนูสองแปลง
เดี๋ยวเราพอเบิ่งกัน
มะนูมาเหนียนสองแปลงขึ้นครับหาไปด้วย
นี่อนุสราเนี่ยแผ่นที่สอง นี่ละ แถวนี่ แม่จ้า
คำพรจันทราช
อนุสราใช่ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
พยายามมาบอก คำมูลดีล้วน คำแพงพิมพาหนู คำแพงวันทา คำแพงวันทา สามแปลง ต่อด้วยจันทงศรีชัย
พิญญาโมจานะครับ ก็ กมลดาจันทร์สุวรรณ
นี่แต่ผู้ตาบอดมากเลยนะ บ่ได้เสียดแบบแม่เลยวันนี้ ใช่ละ
กมลดาอยู่นี่เด้อ กับกับกมลดามัน แม่มันมามามา นี่นี่จ้ะ เจ้านี่นะ ไอ้ไอ้ไอ้พิญญานี่มันมาอยู่ผู้ใดมาเฮ็ดแทนมัน เอาเอาที่หลังเนาะ นี่เที่ยวได้ไหม
วารุณีมาแล้วบ่วารุณี
จ้า
วารุณีมาแล้วบ่
พ่อไปเช็คไปแล้ว คิดเลยขอแก้ให้ได้คือเก่าน่ะ เอาเฮ้ยจะบอกป้าเจ้า
เอาใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะมีแต่ผู้ มีแต่บ่าวสักหน่อยมาเลยตาพอดีจัง
ยักมันมายกแยกก็ได้ตัวนี่มันมีชื่อกำกับอยู่นี่เจ้าเขียนลายเส้นมายกแยกก็ได้ตัว เออมายกแยกก็ได้ตัว เออฉันแล้ว เออหาบอกให้ปังเจ้า
พิจารณาบ่มา พิจารณาพิมพาหนู
โอ้
มาบอกครับบอกมาผ่านเด้
อรไทยคุณนครนะครับอรไทยคุณนคร อยู่ป่ะครับ
สมบูรณ์งานเสร็จแล้ว นางสาวมาริวันขันเงินนายมีชัยงามเลิศ
ข้าวเดียว
สองแปลง
มันมันสิผ่านได้เพราะไงมันบ่มี
ฟังนะครับแถวที่สามเลย เริ่มจาก อภิญญามุสาร แล้วก็นางสาวละไทยคุณนคร ประมาณทุกคนเนาะ
บ่มีบ่มี
โอ้ อันนี้เอาอันนี้เต็งไว้
เอาไปทั้งไตไปทั้งไต
ลำต่อไปจันเพ่งรถพุ่ง จันท่าอินทนาง
อาทิตย์จันทมา แล้วก็นาย อำนวย อำพรยศกุ้ง มาต่อคิวนี่เนาะ
เออไปจัดการ
น้ำร้อนก็ปิดไปไม่ ท่านสมมติตอนนี้ก็แล้ว
แม่น อาทิตย์จันทมาศเจ้าแท่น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 บักกอบ่ ว่า นี่นี่อาทิตย์จันทมาศนี่ นี่แหละเจ้า แท่นมันนี่ ว้าย เจ้าเขียนได้ไหมพี่พี่เจ้าขอเฮ็ดไว้ให้นี่ อาทิตย์อ่ะนี่ช่องนี่ อาทิตย์อาทิตย์จะซื้อกันแล้วตัว มันสองแปลงบ่ มันสองแปลงด้วยนี่
ยงยุทธอ่างแก้วสองแปลงรัศมีรถพุ่งหนึ่งแปลง
ก็ละไป
รัตนาพรเวรุวรากรรัตนาอุปสารหาห้อยลุย
อำพรรถสะโพกนี่อำพรรถสะโพก
จำปาศรีวสุดสองแปลงจำปีจันดี
อ่านเบิดหนาเลย
หาห้อยเลิศ
เขาจะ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 แล้ว
กับยนใจพระเพศ
บอกเขาบอกเปลือกไม่กันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อำพรรถสะโพกนี่แก้วนี่ แอน
เปลี่ยนเตือนไว้เนาะ
ว่างปากกาเจ้าว่างปากกา ว่างปากกา